ค่ะ เรามาต่อกันใน part ที่ สอง กันเลยนะคะ ใน part นี้จะเป็นส่วนของ error correction ซึ่งเขาก็จะให้บทความให้ passage เรามาเนาะ แล้วก็จะขีดเส้นใต้ตรงคำคำหนึ่งไว้ แปลว่ามันผิดนะคะ ให้เราแก้ว่าไอ้ตรงที่ขีดเส้นใต้ตรงนั้นน่ะต้องแก้เป็นคำอะไร ใน passage นี้เนี่ยก็จะมีข้อ สิบหก ถึงข้อ ยี่สิบ นะคะ มี ห้า ข้อด้วยกัน เดี๋ยวมาดูว่าบทความนี้จะเล่าถึงเรื่องอะไรบ้างนะคะ ขึ้นต้นมาเลยเนี่ยเขาขึ้นว่า the kiwi ค่ะ the kiwi เนี่ยเป็นประธานนะคะ the kiwi ที่เรานึกถึงเราจะนึกถึงว่าเป็นผลไม้ใช่ไหมคะ แต่ว่าใน kiwi นี้เนี่ยเขาเขาแปลว่าเป็นนกค่ะ เป็นนกกีวีเป็นนกชนิดหนึ่งนะคะ Can only be found can เนี่ยแปลว่าสามารถ only เนี่ยแปลว่าแค่ be found เนี่ยแปลว่าพบค่ะ มาจากคำว่า find เนาะ แต่ว่าช่อง สาม ของ find ก็คือคำว่า found และใส่ be ด้วย be บวก verb ช่อง สาม เป็น passive voice ค่ะ passive voice คือถูกกระทำ เพราะงั้นนกกีวีเนี่ยถูกพบ in New Zealand อ่าเขาพูดประโยคแรกมาอย่างนี้นะคะ ต่อมาเขาบอกว่า people seldom see this bird อ่า เห็นไหมคะ มีคำว่า this bird bird เนี่ยคือนก เรารู้แล้วว่ากีวีในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ผลไม้ แต่เป็นนกต่างหากนะคะ people เนี่ยก็คือผู้คน seldom เนี่ยแปลว่าแทบจะไม่ค่ะ แทบจะไม่ see เนี่ยแปลว่าเห็น เขาบอกว่าผู้คนเนี่ยแทบจะไม่เห็นนกชนิดนี้ so อ่าเขาขีดเส้นใต้คำว่า so เป็นข้อ สิบหก แปลว่า so เนี่ยผิด เราต้องแก้เป็นอะไร so เนี่ยแปลว่าดังนั้น it มัน usually เนี่ยแปลว่าบ่อยค่ะ runs away runs away ก็คือแบบวิ่งหนี หนีไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้นดังนั้นนกเนี่ยมันวิ่งหนีบ่อย when เมื่อ someone comes near someone ก็คือใครบางคน comes near ก็คือเข้ามาใกล้ near ก็คือใกล้เนาะ come ก็คือมา เขาบอกว่าผู้คนเนี่ยแทบจะไม่เห็นนกชนิดนี้ ดังนั้นมันเลยวิ่งหนีบ่อยๆ เวลาที่มีคนเข้ามาใกล้ อ่า ไม่ใช่ดังนั้น มันน่าจะต้องเป็น choice ไหน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ในข้อ สิบหก เนาะ ข้อ สิบหก choice ที่ หนึ่ง though เนี่ยแปลว่าถึงแม้ว่าค่ะ ข้อ สอง นะคะ besides แปลว่านอกจากนี้ besides เติม s แปลว่านอกจากนี้ แต่ถ้า beside ไม่เติม s จะแปลว่าข้างๆ ค่ะ ข้างๆ ข้อ choice สาม because เพราะว่า ข้อ สี่ so that เพื่อที่จะ เพื่อที่จะ yet แปลว่ายัง หรือกระนั้นแล้ว ในข้อ สิบหก เนี่ย choice ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่า conjunction ค่ะ conjunction หรือว่าคำเชื่อมนั่นเอง มันจะมีการเชื่อมประโยคระหว่างประโยคที่ หนึ่ง ที่บอกว่าผู้คนเนี่ยแทบจะไม่เห็นนกชนิดนี้ โดยเชื่อมด้วย conjunction อีกประโยคนึงก็คือบอกว่ามันเนี่ยวิ่งหนีบ่อยเวลาคนเข้ามาใกล้ เราดูจาก choice แล้วทั้งสี่ choice เนี่ย ทั้งห้า choice เนี่ย ตัวไหนเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดคะ choice ที่ สาม เพราะว่าอ่ะผู้คนเนี่ยแทบจะไม่เห็นนกชนิดนี้ เพราะว่ามันเนี่ยชอบวิ่งหนีเวลาที่คนเข้ามาใกล้เนาะ เพราะงั้นคำว่า because ที่แปลว่าเพราะว่าเนี่ยเป็นตัวเชื่อมที่ดีที่สุดแล้ว เพราะงั้นข้อ สิบหก นะคะ ก็เลยตอบ choice ที่ สาม นั่นเอง คราวนี้เรามาดูข้อ สิบเจ็ด กันนะคะ ข้อ สิบเจ็ด เนี่ยเขาขีดเส้นใต้ตรงคำว่า they กับ lived they เนี่ยเป็นประธาน แปลว่าพวกเขาหรือพวกมันเนาะ live เนี่ยแปลว่าอาศัย ซึ่ง verb ของเราเนี่ยคือคำว่า live เนี่ยเขาเติม ed เป็น verb ช่องที่สองอ่ะ subject บวก verb ช่องที่สองนะคะ เป็น past simple tense เอาไว้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเนาะ แปลว่าตรงนี้อาจจะผิด อาจจะต้องแก้เป็นอะไร เดี๋ยวมาดูกัน they เนี่ยเป็นสรรพนามที่คิดว่าน่าจะเอาไว้แทนตัวนกเนาะ ตัวนกเนี่ย พวกมันเนี่ย lived อาศัยอยู่ใน thick swampy forest forest เนี่ยแปลว่าป่าค่ะ swampy เนี่ยก็คือหนองน้ำ สภาพแบบเป็นป่าที่เป็นสภาพแบบหนองน้ำ แล้วก็ thick ที่แปลว่าหนา คือหนาทึบไม่ได้แบบโปร่งโล่ง โล่งโปร่ง อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็มีการใช้คอมมาเนาะ เชื่อมกับ verb อีกตัวหนึ่งคือคำว่า hides ซึ่ง hide เติม s เนี่ยเป็น verb ช่องที่หนึ่งค่ะ เอาไว้ใช้กับประธานเอกพจน์เนาะ เพราะงั้น ประธานเอกพจน์ ประธานของเราคือคำว่า they they เนี่ยจะต้องเป็นประธานเอกพจน์นะ ถึงจะใช้ verb ที่ใส่คำว่า hides ได้ ต่อมาค่ะ อ่านต่ออีกนิดนึง while hide เนี่ยแปลว่าหลบ while เนี่ยแปลว่าในขณะที่ the daytime ในขณะที่แบบเป็นเวลากลางวัน in burrows burrows เนี่ยแปลว่าโพรงค่ะ กลางวันในโพรง or หรือว่า under คือใต้ thick อ่า thick ก็คือหนาอีกแล้ว vegetation แปลว่าพืชผัก พืชพันธุ์ต่างๆ เนี่ย มีการเชื่อมคอมมาแล้วใส่ and อีกแล้วค่ะ only comes out at night comes out เนี่ยแปลว่าแบบออกมา at night ก็คือตอนกลางคืน อ่า เพราะงั้นในประโยคนี้ที่เราอ่านมาเนี่ย มี verb อยู่ทั้งหมด สาม ตัวเลยนะ มีคำว่า lived มีคำว่า hides แล้วก็มีคำว่า comes out มันจะมีกฎอยู่ค่ะ คือกฎ parallel กฎ parallel ก็คือเวลาที่เราจะเชื่อมเนี่ย โดยการใช้ and นะ ถ้าเรามีประธาน เรามี verb ตัวที่ หนึ่ง แล้วมี verb ตัวที่ สอง แล้วเราก็ใส่ and แล้วก็ verb ตัวที่ สาม เนี่ย มี verb สาม ตัวแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง แล้วถ้าเรามี verb สามตัวแบบนี้นะ verb ทั้ง สาม ตัวเนี้ยจะต้องเป็น tense เดียวกัน คือถ้ามันเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ก็ต้องเป็นช่องที่ หนึ่ง เหมือนกันทั้ง สาม ตัว แต่ถ้ามันเป็น verb ช่องที่ สอง ก็ต้องเป็น verb ช่องที่ สอง เหมือนกันทั้ง สาม ตัว เพราะฉะนั้นข้อที่ สิบเจ็ด เนี่ย เราเห็นแล้วว่า verb สาม ตัวที่ไฮไลท์ด้วยสีเขียวเนี่ย ที่เขาไม่ได้ขีดเส้นใต้ไว้เนี่ย แปลว่ามันถูกเนาะ มันเป็น verb ช่องที่หนึ่งเนี่ยอยู่ สอง ตัวแล้ว แปลว่าไอ้ที่เขาขีดเส้นใต้ไว้เนี่ย มันก็จะต้องเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ด้วยเหมือนกันใช่ไหม เพราะงั้นเราก็รู้ได้เลยว่าข้อ สิบเจ็ด เนี่ย เราจะต้องแก้ประธานให้เป็นเอกพจน์เนาะ เพราะว่า verb เติม s นะคะ เอาไว้ใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์เท่านั้น แล้วก็ต้องเป็น verb ช่องที่ หนึ่ง ด้วย อ่ะ คราวนี้เราไปดู choice ที่ สิบเจ็ด ค่ะ choice ข้อ สิบเจ็ด เขาบอกว่าประธานต้องเป็นเอกพจน์ they ที่แปลว่าพวกมันพวกเขาเนี่ยไม่ใช่ ก็จะเหลือประธานที่เป็น it เนาะ แล้วก็ verb จะต้องเติม s ให้เหมือนเพื่อนด้วย ก็เป็นข้อ สี่ อ่ะ ตอบข้อ สี่ ได้เลยค่ะ เป็นการกฎการใช้ parallel เด็กๆ อย่าลืมนะว่าถ้ามีการเชื่อม verb หลายๆ ตัวด้วย and เนี่ย ถ้าข้างหน้า verb ข้างหน้าเป็นยังไง verb ข้างหลังก็จะต้องเป็น tense เดียวกันเลยนะคะ ต่อมาข้อที่ สิบแปด นะคะ เราอ่านไปแล้วนิดนึงเนาะ หลังจากที่เราอ่านข้อ สิบเจ็ด มา เขาบอกว่าตัวนกเนี่ยมันอาศัยอยู่ในป่าเนาะ แล้วก็หลบซ่อน while แปลว่าในขณะที่ ในขณะที่ the daytime เราเรียก daytime ว่าเวลากลางวัน มันมีชื่อเรียก เพราะงั้นมันเป็นคำนามนะคะ in burrows ในโพรง แล้วก็อยู่ใต้พืชพันธุ์ต่างๆ ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่า เสร็จแล้ว คราวนี้เขาให้แก้คำว่า while the daytime ค่ะ while ที่แปลว่าขณะนี้เนี่ย มันมีกฎการใช้คือ มันจะต้องตามด้วย subject บวก verb ซึ่ง subject บวก verb ก็คือ clause หรือว่าอนุประโยคนั่นเองค่ะ คราวนี้มันคำว่า daytime ของเราเนี่ย มันเป็นคำนาม เพราะงั้นก็ไม่ถูกต้องและการใช้ while เนี่ยไม่ถูกต้อง เราต้องแก้เป็นคำอื่น ใน choice ของเราเนี่ยมีคำว่า while ตรงนี้ก็ไม่ถูก ส่วนคำว่า when เนี่ยก็ต้องตามด้วย subject บวก verb เหมือนกัน แต่ว่านี้เป็น preposition คือคำว่า in มา ข้อนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เพราะงั้นตัดข้อ สอง กับข้อ สาม ทิ้งไป แล้วมันจะมีคำอยู่คำคำหนึ่งค่ะ ที่เราจะเอาไว้ใช้เวลาบอกในช่วงระยะเวลาเนี่ย คือคำว่า during ค่ะ during เนี่ยมันแปลว่าในช่วงเวลาอ่าในช่วงเวลากลางวันใช่ไหม กฎการเติม during เนี่ยจะต้องตามด้วยคำนามค่ะ ซึ่งคำนามของเราเนี่ยก็มีและคำว่า daytime ถูกปะ daytime เวลากลางวันอ่ะเป็นคำนามถูกต้องเลย แต่ว่าใน choice เนี่ยมี during อยู่ สอง ตัว คือ choice ที่ หนึ่ง กับ choice ที่ ห้า choice ที่ หนึ่ง เนี่ยมี the มาด้วย แต่ choice ที่ ห้า ไม่มี the ตัวไหนถูกเรามาดูกันนะคะคำว่า daytime เนี่ยเป็นคำนามที่ไม่ได้เติม s แปลว่าเป็นคำนามเอกพจน์เนาะ เวลาเราใส่คำนามเอกพจน์ เวลาเราเขียนลงไปเนี่ย มันจะต้องมีคำกำกับนามค่ะ ถ้ามันเป็นคำนามเอกพจน์นะ มันจะต้องมีคำกำกับนาม เช่น a เช่น an หรือว่า the ต้องมีอย่างนี้ลงไปด้วย เพราะงั้น choice ข้อที่หนึ่งเนี่ยคือถูกต้องที่สุด during the daytime ในช่วงเวลากลางวัน อย่างนี้นะคะ ต่อกันในข้อที่ สิบเก้า เลยนะคะ ข้อที่ สิบเก้า ของประโยคนี้คือบอกว่า the kiwi นะคะ ไอ้นกกีวีนี้เนี่ย is about size of chicken อ่าเขาบอกว่านกกีวีเนี่ยมีขนาด size ก็คือขนาดเนาะ ประมาณไก่ตัวหนึ่งอ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันผิดตรงไหน ข้อ สิบเก้า เขาเขียนมาอย่างเงี้ย มันก็จะคล้ายๆกับข้อ สิบแปด เมื่อกี้เลย ถ้าเป็นคำนามเนี่ยคำว่า size เนี่ยเป็นคำนามแปลว่าขนาด ขนาดเนี่ย ถ้ามีเอกพจน์เนี่ย หนูก็จะต้องเติม a an the ลงไปใช่ไหมคะ ถ้ามีสิ่งเดียวถูกไหม แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีขนาดหลายขนาดเนี่ย หนูก็จะต้องเติม s ลงไปข้างหลังใช่ไหมคะ เช่นเดียวกับ เช่นเดียวกันกับคำว่า chicken เหมือนกัน chicken เนี่ยแปลว่าไก่เป็นคำนาม ก็จะต้องเติมกำกับนามลงไปข้างหน้า ถ้ามันมีไก่ตัวเดียว แล้วก็ถ้ามันมีไก่หลายตัว หนูก็จะต้องเติม s ลงไปเหมือนกัน ในคราวนี้ข้อ สิบเก้า เนี่ยเขาเขียนมาว่า the kiwi เป็นประธาน the kiwi is อ่า is เนี่ยเป็น verb เอกพจน์ ก็จะต้องใช้คู่กับประธานเอกพจน์เหมือนกัน นกกีวีตัวเดียวเนี่ยมันก็จะต้องมี size เดียว ถูกปะเออ ถ้ามันมีไซส์เดียวเนี่ย เพราะงั้นมันจะมาหลายไซส์ได้ยังไง เพราะงั้นไม่ใช่การไซส์ที่เติม s แล้ว ไม่ใช่ไซส์ที่เติม s เพราะงั้นข้อไหนที่เป็นไซส์เติม s เนี่ย หนูตัดทิ้งไป แล้วก็ไซส์ที่ไม่ได้เติม s แล้วก็ไม่ได้เติม a ก็ผิดกฎของการเติมคำนามด้วยเหมือนกัน เพราะงั้นหนูก็ตัดทิ้ง ก็จะเหลือข้อ สอง ข้อ สี่ กับข้อ ห้า ถูกไหมคะ คราวนี้หนูมาดูข้อ สอง ข้างหลังคำว่า of chicken chicken เป็นคำนามอ่ะ ไม่มีการเติม a an แล้วก็ไม่มีการเติม s ด้วย ข้อ สอง ก็ผิดก็ตัดข้อ สอง ทิ้ง คราวนี้เหลือ สี่ กับ ห้า แล้ว คราวนี้เหลือ สี่ กับ ห้า คราวนี้มาดูกันว่ามันจะเฉือนกันที่ตรงไหน เฉือนกันที่การใช้กำกับนามค่ะ a an เนี่ยเอาไว้ใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์เนาะ the ก็เหมือนกัน แต่ว่าก็ใช้กับพหูพจน์ได้ แต่ the เนี่ยมันจะมีความแบบเจาะจงมากกว่า กีวีเนี่ยมีขนาดเท่ากับไก่ เขาได้เจาะจงไหมว่าไก่ตัวไหน เออแบบไม่ได้เจาะจงปะเขาก็แค่พูดลอยๆว่าเออมันก็ขนาดประมาณแบบเท่ากับไก่เนาะ ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นไก่อ้วนหรือว่าไก่ผอมหรือว่าไก่เท่าไหน ไม่ได้เจาะจง เพราะงั้นเราก็ไม่ได้ต้องใช้ the ที่มาเจาะจงไก่ว่าต้องเป็นไก่ตัวนี้เท่านั้น เพราะงั้นก็เลยตอบข้อ สี่ ได้เลยค่ะ ต่อมาในข้อ ยี่สิบ นะคะ ข้อ ยี่สิบ เขาบอกว่า it is not tail it แปลว่ามันเนาะ is แปลว่าเป็นหรือว่าคือนะคะ not เนี่ยคือไม่ tail เนี่ยแปลว่าหาง มันไม่คือหางอะมันน่าจะหมายความว่ามันไม่มีหางหรือเปล่า แล้วเขาก็พูดต่อมาว่า And และ its wing its แปลว่าของมัน wings เนี่ยแปลว่าปีกค่ะ และปีกของมันเนี่ย are tiny tiny เนี่ยแปลว่าเล็ก เล็ก และ useless less เนี่ยแปลว่าไม่เนาะ use use เนี่ยแปลว่าใช้ พอหนูมารวมกันว่าไม่ใช้มันก็เลยกลายแปลว่าไม่มีประโยชน์ค่ะ ไม่มีประโยชน์ อ่ะข้อ ยี่สิบ เนี่ยเขาน่าจะหมายถึงว่ามันไม่มีหางอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่า choice ยี่สิบ เนี่ยมีให้เลือกอะไรบ้าง ในข้อ ยี่สิบ ที่เขาเขียนมาเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่หางเนาะ แต่เราต้องการเขียนว่ามันไม่มีหางใช่ไหมคะ เพราะงั้นมันไม่มีหางเนี่ย เรามีประธานแล้วคือคำว่า it เราต้องการ verb ค่ะ verb ของคำว่าที่แปลว่ามีเนี่ยมันคือคำว่า has ค่ะ has คราวนี้ไม่มีเนี่ย ไม่มีเนี่ยไม่ใช่ hasn't had not อย่างนี้นะ แต่มันคือคำว่า no ค่ะ แล้วก็ค่อยตามด้วยคำนามของเรา เช่นคำว่า no water no water แปลว่าไม่มีน้ำ no food แปลว่าไม่มีอาหารอย่างเงี้ย เราจะต้องใส่คำว่า no แล้วก็ตามด้วยคำนามลงไป เพราะงั้นในช้อยข้อ ยี่สิบ อันที่ถูกต้องตามกฎที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ย ก็จะเป็นข้อ หนึ่ง ได้เลยค่ะ It has no tail มันไม่มีหาง คราวนี้นะคะ เรามาต่อกันในข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงข้อ ยี่สิบห้า เนาะ บทความนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นจดหมายนะ เพราะว่ามีคำว่า dear แปลว่าแบบแด่หรือว่าถึงนิคมถึงนิคมจากพอลนะคะ พอลเนี่ยเขียนจดหมายหานิคม มาดูกันว่าเขาเขียนว่าอะไร I am home ฉันเนี่ยอยู่ที่บ้าน with ก็คือกับหรือว่าด้วย family my family คือครอบครัวของฉัน at last at last แปลว่าในที่สุดอ่าพอลเขียนว่าฉันเนี่ยได้มาอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของฉันเนี่ยในที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็เขียนต่อว่า it was มันช่างเป็น very much ก็คือแบบมาก long journey การเดินทางที่แสนยาวนาน การเดินทางเป็นคำนามนะคะ journey long เนี่ยเป็น adjective เนาะ มาขยายคำว่า journey ว่าเป็นการเดินทางที่มันแบบ long มันยาว very much เนี่ยก็มาขยาย long อีกทีหนึ่งว่าเป็นแบบการเดินทางที่ยาวนานมากๆเลยนะคะ ข้อ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาขีดเส้นใต้คำว่า very much มา เดี๋ยวมาดูกันว่าต้องแก้ยังไงนะคะข้อ ยี่สิบเอ็ด นะคะ so เนี่ยมันแปลว่าดังนั้น แล้วก็แปลว่ามากด้วยเหมือนกัน ถ้าเราจะแปลว่ามากเนี่ย มันจะต้องตามด้วย adjective ค่ะ เช่น สมมุติว่า so pretty แปลว่าอะไร สวยมากเลย so nice ก็คือแบบดีมาก so good อะไรอย่างเงี้ย ก็คือดีมากเลย เพราะงั้น so เนี่ยตามด้วย adjective แปลว่ามากเนาะ แต่ว่าถ้าหนูใส่ so เข้าไปตรงนี้ค่ะ so long so long เนี่ยมันจะมีความหมายว่าลาก่อน เพราะงั้น การเดินทางลาก่อน เอ๊ะ มันดูแปลกๆนะ เพราะงั้นไม่น่าจะตอบ so แล้วเนาะ เพราะงั้นตัด so ทิ้ง คราวนี้มาดู choice ต่อมาค่ะ choice ข้อ สอง เขาใช้คำว่า such อ่า ข้อ สอง กับข้อ สาม เนี่ยมี such เหมือนกันนะคะ แต่ต่างกันที่ข้อ สาม เนี่ยมีการใส่ a ด้วย มาดูกันว่ามันใช้ยังไง such เนี่ยก็มีความหมายเหมือนกับ so เลยค่ะ แบบว่าแปลว่ามาก แปลว่าช่างจุดๆๆจังเลย อะไรอย่างเงี้ย such ตัวข้อ สอง เนี่ยจะต้องตามด้วยคำนามค่ะ มันเป็นกฎนะคะ such จะต้องตามด้วยคำนามพหูพจน์ แต่ถ้าหนูมี a หรือกำกับนาม เรื่องที่เคยเรียนมาเมื่อกี้ ถ้ามี a หรือกำกับนามเนี่ยจะต้องตามด้วยคำนามเอกพจน์ค่ะ อ่ะ คราวนี้โจทย์เราให้มาว่าอะไร โจทย์มาให้ว่า long journey journey ที่เป็นคำนามเนี่ย เป็นนามเอกพจน์ หรือว่านามพหูพจน์เอ่ย ข้างหลัง journey ไม่ได้เติม s แปลว่าเป็นนามเอกพจน์เนาะ เพราะงั้นมีข้อเดียวที่ตอบได้เลยก็คือข้อ สาม such a long journey ก็คือมันช่างเป็นการเดินทางที่แสนยาวนาน อย่างนี้นะคะ ตอบข้อ สาม ได้เลยในข้อ ยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่า ต่อมานะคะ เราอ่านต่อ and และ I am a little bit jet lagged a little bit เนี่ยแปลว่าแบบเล็กน้อย ฉันเล็กน้อยอะไรเอ่ย jet lag jet lag เหมือนแบบว่าเวลาเราขึ้นเครื่องบินข้ามไปอีกทวีปหนึ่งใช่ไหม ตอนกลางวันของประเทศไทยเนี่ย มันจะเป็นตอนกลางคืนของบ้านเขาไง เพราะงั้นมันก็จะเป็นการสลับหมุนเปลี่ยนเวลา เราก็จะรู้สึกแบบงุนงงงนงนอยู่นะคะ มันก็คือการ jet lag นั่นแหละ คราวนี้ข้อ ยี่สิบสอง เนี่ย เขาบอกว่า I had to had to แปลว่าจะต้องค่ะ เป็น verb ช่องที่สองเนาะ ฉันจะต้อง get it over get it over เนี่ย get it over เนี่ยแปลว่าข้ามผ่านค่ะ soon แปลว่าเร็วๆนี้ ฉันจะต้องข้ามผ่านมันเร็วๆนี้ อ่า แต่คราวนี้เขาใช้ verb ช่องที่สอง แต่ว่าคำว่า soon เนี่ยแปลว่าเร็วๆนี้ แปลว่ามันยังไม่ผ่านไป ถูกไหม มันยังไม่ผ่านไป เพราะงั้นจะมาใช้ verb ช่องที่สองที่พูดถึงเรื่องอดีตที่แปลว่าผ่านไปแล้วได้ยังไง ไม่ได้นะคะ เพราะงั้นเราจะต้องไปแก้ ดูข้อ ยี่สิบสอง ใช่ไหมคะ เขาบอกว่า soon แปลว่าเร็วๆนี้ แปลว่ามันยังไม่ผ่านไปเนาะ แปลว่ามันน่าจะต้องพูดถึงเรื่องของอนาคต อ่า แล้วทีนี้ choice ของเราเนี่ย ข้อไหนที่กล่าวถึงอนาคตได้บ้าง choice ที่หนึ่งนะคะ am getting อ่า am บวก verb ช่องที่ สาม อ่ะ is am are บวก verb ช่องที่ สาม นะคะ เป็นเรื่องของ present continuous tense แปลว่าเป็นกำลังทำอยู่เนาะ ฉันกำลังข้ามผ่านมันเร็วๆนี้ อ่า มันก็ยังไม่ได้อนาคตนะ เป็นกำลังกำลังทำไง มันยังไม่ถึงอนาคต ส่วนข้อ สอง เนี่ย I got it over เปลี่ยนจาก get เนี่ยเป็น got ช่องที่สอง อ่า ก็เป็นเรื่องของอดีต ก็ไม่ใช่ ส่วนข้อ สาม was was ก็เป็นช่อง สอง ก็เป็นเรื่องของอดีตอีก ก็ไม่ใช่ ส่วนข้อ สี่ เนี่ย I'll get it over I'll get over it นะคะ มันคือคำว่า I will get over it ค่ะ will เนี่ยแปลว่าจะอ่าเป็นเรื่องของอนาคต เพราะงั้นหนูก็ตอบข้อ สี่ ได้เลย ฉันเนี่ยจะข้ามผ่านมัน เอาชนะมันเนี่ยเร็วๆนี้นะคะ เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ ส่วนข้อ ห้า เนี่ย I get it over เนี่ยก็เป็น verb ช่องที่ หนึ่ง นะคะ เป็นเรื่องของปัจจุบันประจำจริง แต่ว่าไม่ใช่อนาคตนะคะ เพราะงั้นก็ตอบข้อ สี่ ได้เลย อ่านต่อในข้อ ยี่สิบสาม นะคะ First ลำดับแรกเลยเนี่ย I would like to would like เนี่ยคือแบบฉันต้องการที่จะ thank thank ก็คือขอบคุณเนาะ ขอบคุณใครเอ่ย everybody ทุกๆคนเลย ขอบคุณทุกๆคนเลย again อีกครั้งหนึ่ง with ก็คือด้วยเนาะ ด้วย your warm hospitality hospitality ด้วย hospitality ที่อบอุ่นของคุณอ่าด้วย hospitality ที่อบอุ่นของคุณ คำว่า hospital เนี่ยมันแปลว่าโรงพยาบาลเนาะ แต่ถ้าหนูเติมคำว่า lity เข้าไปเนี่ย ก็ยังเป็นคำนามอยู่ แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรเกี่ยวกับโรงพยาบาลเลย แต่มันคือการต้อนรับค่ะ อ่าเขาบอกว่าก่อนอื่นเลยเนี่ย อยากจะขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นของคุณใช่ไหมคะ แต่คราวนี้ข้อ ยี่สิบสาม เนี่ยเขาขีดเส้นใต้มาคำว่า with กับคำว่า your เนาะ หนูหนูจ๋า เวลาที่เราใช้คำว่า thank ที่แปลว่าขอบคุณเนี่ย เราจะขอบคุณถึงใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราจะต้องใช้ preposition เนี่ยคำว่า thank for หรือว่า thanks to ค่ะ คือขอบคุณสำหรับจุดๆๆ เพราะงั้น with เนี่ยไม่ถูกแล้ว คราวนี้ดูต่อขอบคุณใครขอบคุณทุกๆคน แต่ว่าใช้สรรพนามคำว่า your ของคุณ ใช่ของคุณคนเดียวไหม ไม่ก็ต้องเป็นของทุกๆคนหลายคนถูกไหมคะ ของหลายๆคนเนี่ย เรามาดูกันว่าข้อ ยี่สิบสาม เนี่ยมีอันไหนที่เป็นหลายคนได้บ้างนะคะ ข้อ ยี่สิบสาม เนี่ยเมื่อกี้บอกแล้วว่า thank เนี่ยจะต้องตามด้วย for หรือตามด้วย to เนาะ ขอบคุณสำหรับจุดๆๆใช่ไหม เพราะงั้น ข้อ หนึ่ง ตัดออก ข้อ สอง ตัดออก ข้อ สี่ ตัดออก ข้อ ห้า ตัดออก อ่ะ เพราะงั้นก็ตอบได้เลยไหม ข้อ สาม thank for คราวนี้สรรพนามคำว่า their their แปลว่าของพวกเขา ขอบคุณทุกๆคนสำหรับการต้อนรับของพวกเขา อ่ะ ก็เข้ากันเลยพอดี เพราะงั้นตอบข้อ สาม ถ้าหนูตอบข้อ หนึ่ง our ของพวกเราใช่ไหม พวกเราแปลว่ารวมตัวเองด้วย ตัวเองก็ต้อนรับตัวเองอย่างนี้เหรอ ก็ไม่ใช่ ส่วน his เนี่ยคือของเขา ของเขาคนเดียว ไม่ใช่ her ของเธอคนเดียว ก็ไม่ใช่อีกนะคะ เพราะงั้นข้อ ยี่สิบสาม เนี่ยก็จะมีให้หนูดูได้ทั้ง ถ้าหนูรู้เรื่อง thanks เนี่ย หนูก็สามารถตัด choice แล้วก็ตอบ for ได้เลย แต่ถ้าหนูรู้เรื่องสรรพนาม พวกนั้นน่ะหนูก็จะตัด choice ได้อีกเหมือนกัน เพราะงั้นเราก็จะต้องรู้หลาย ๆ เรื่องเนาะ ข้อ ยี่สิบสี่ นะคะ มันเชื่อมต่อมาจากข้อ ยี่สิบสาม เมื่อกี้เลย เขาบอกว่าขอบคุณทุกคนสำหรับการต้อนรับของพวกเขาใช่ไหม ในขณะที่ในขณะที่ฉันเนี่ย stay stay เนี่ยก็คืออาศัยค่ะ เป็น verb ช่องที่สองแล้วเติม ed at your home ขณะที่ฉันเนี่ยอาศัยอยู่ที่บ้านของคุณ แล้วก็พูดต่อว่า everybody ทุกๆคนเนี่ย is treating treating เนี่ยก็คือแบบดูแลนะคะ ดูแล ดูแลใคร ดูแลฉันเนี่ย as part of the family เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของของอะไรของครอบครัวเลยมันแบบทุกคนเนี่ยดูแลดีมาก เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว และคราวนี้ค่ะ เขาเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเขาใช้ verb ช่องที่ สอง ใช่ไหมก็คือ stay เป็นอาศัย ช่อง สอง เนี่ยคือ past simple เนาะ เป็นเรื่องของ past simple เป็นเหตุการณ์ที่แบบเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตถูกไหมคะ แปลว่าพูดถึงในอดีตว่าตอนนั้นที่ไปอยู่บ้านเขาเนี่ย ทุกคนเนี่ยก็ดูแลฉันได้ดีเลย เพราะงั้นดูแลฉันได้ดีเนี่ย ก็น่าจะต้องใช้ verb ช่องที่สองไหม เพราะว่ามันก็อยู่มาแล้วผ่านมาแล้ว ทุกคนก็ได้ดูแลไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยต้องเป็น verb ช่องที่สองเนาะ เพราะงั้นเดี๋ยวมาดูกันว่า choice ข้อ ยี่สิบสี่ เนี่ยมีอะไรบ้างสำหรับข้อ ยี่สิบสี่ เนี่ย เมื่อกี้เราจะต้องหา verb ช่องที่ สอง ใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอันไหนที่เป็น verb ช่องที่ สอง บ้าง ถ้าหนูตอบ choice ที่ หนึ่ง นะ had to treat had to เนี่ยแปลว่าต้องค่ะ ทุกคนเนี่ยจะต้องดูแลฉันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว เวลาที่หนูทำโจทย์หรือทำข้อสอบนะคะ เวลาที่มันมีคำว่า had to หรือว่ามีคำว่า must เนี่ย อะไรก็ตามที่มันเป็นเหมือนแบบเฉพาะเจาะจงแบบเป็นเผด็จการว่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนู้นอะไรอย่างเงี้ยแบบเชิงบังคับต่างๆเนี่ยมักจะไม่ถูกนะคะ มักจะไม่ถูกเวลาที่เราเจอในข้อสอบ เพราะงั้นถ้ามี had to เนี่ยหนูตัดทิ้งได้เลยไม่ถูกแน่นอน ต่อมาข้อ สาม ค่ะ ข้อ สาม would have แปลว่าควรจะ ข้อ สอง เนี่ยควรจะ ทุกคนควรจะดูแลฉันในอดีต ใช่ไหม ไม่น่าใช่เพราะเมื่อกี้เมื่อกี้ก็ยังบอกกันเลยว่าเออขอบคุณมากเลย แปลว่าเขาก็ดูแลอยู่แล้ว ไม่ได้ว่าทุกคนเนี่ยควรจะเนาะเขาก็ดูแลอยู่แล้ว ส่วน choice ข้อ สาม นะคะ was treating เนี่ย was were บวก verb เติม ing เนี่ยคือ past con ใช่ไหมคะ past con เนี่ยเอาไว้เจาะจงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เหตุการณ์เหตุการณ์นั้นว่ากำลังทำอยู่ ซึ่งเขาก็ไม่ได้เจาะจงขนาดนั้นว่าจะดูแลแค่ช่วงเวลานั้นในอดีตเท่านั้น แต่ว่าเขาพูดว่าแบบเออตอนที่ไปอยู่เนี่ยเขาก็ดูแลดีมาเลยนะ ก็คือเป็นเป็นเรื่องในอดีตไปเลยเนาะ เพราะงั้นมันควรจะเป็นข้อที่ สี่ นะคะ คือ treated ก็คือ verb ช่องที่ สอง เพราะงั้นตอบข้อ สี่ ได้เลย ส่วนข้อที่ ห้า เนี่ย should treat ก็แปลว่าควรจะเหมือนกัน ก็มีความหมายให้เหมือนคล้ายๆกับข้อ สอง choice ที่ สอง เมื่อกี้ เพราะงั้นก็ไม่ใช่ เพราะงั้นหนูก็เลยต้องตอบข้อ สี่ นะคะ ต่อมาข้อ ยี่สิบห้า ข้อสุดท้ายของบทความนี้แล้วนะคะ now เนี่ยคือตอนนี้ ตอนนี้ I felt felt เนี่ยเป็นช่องที่สองของคำว่า feel แปลว่ารู้สึกเนาะ real homesick homesick ก็คือแบบอาการคิดถึงบ้าน ฉันรู้สึกแบบคิดถึงบ้านจริงๆเลย และมี verb อีกตัวหนึ่งค่ะ miss you all miss เนี่ยเป็น verb ช่องที่หนึ่งเนาะอ่าจำได้ไหมเรื่องกฎ parallel เนาะ ถ้ามีการเชื่อม verb เนี่ย verb หน้ากับ verb หลังเนี่ยจะต้องเหมือนกัน ถ้ามันหนึ่งก็ต้องหนึ่งทั้งคู่ ถ้ามันสองก็จะต้องสองทั้งคู่ ซึ่งในข้อนี้มี verb สองตัว มีคำว่า felt กับคำว่า miss เนาะ ไอ้ verb หลังเนี่ยดันเป็นอันที่หนึ่ง ซึ่งมันเขียนถูกแล้ว เพราะงั้นอันที่ verb อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่อยู่หน้า and เนี่ยก็จะต้องเป็นหนึ่งเหมือนกันถูกไหมคะ เพราะงั้นหนูจะต้องแก้จาก felt เป็น feel ที่เป็นช่องหนึ่งใช่ไหมคะ คราวนี้ไปดู choice ข้อ ยี่สิบห้า กันค่ะ choice ข้อ ยี่สิบห้า มีข้อเดียวเลยที่เป็น verb ช่องที่หนึ่ง ก็คือข้อที่หนึ่งได้เลยนะคะ I really feel homesick ฉันคิดถึงบ้านจริงๆ ส่วนข้ออื่นๆเนี่ยไม่ใช่ verb ช่องที่หนึ่งเลยนะ มันเป็น tense อื่นหมดเลย เพราะงั้นก็ผิดเลยนะคะ ตอบข้อหนึ่งได้ข้อเดียว